ยาจากเพื่อนไก่ของเรานะคะ ไก่ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
ไก่จ๋าอยู่ไหนไก่จ๋า
โอ้
ช่วยไก่ด้วย
ตบมือด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากอาหารโอ้โหน้ำยาไก่อร่อยมากนะครับ
หมูแดดเดียวแดดร้อนๆยังไง เพื่อนก็ไปตากให้นะคะ อร่อยมากเลยจากเพื่อนตูนไหนเพื่อนเขยของประธาน
นี่ประธานนี่ดู
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยว่า
เด็กชาย
นี่ เด็กชายสมประสงค์ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเพื่อนเขยของเรา
ท่านไม่รู้ว่าท่านเป็นเพื่อนเขย
เพื่อนเขยไหน
เพื่อนกิติมศักดิ์ครับกิติมศักดิ์เด็กชายสมประสงค์เอ้ย
ขออภัยขออโหสิ
แต่ยังไงจะเรียกไงท่านก็บอกว่าเรียกเด็กไส้มันคือเดี๋ยวว่าเข้าตัวหน่อยคุณว่านะเป็นคนน่ารักนะครับ
ที่จริงปกติแล้วอ่ะ แกไม่อยู่รุ่นเราหรอกแต่แกกลัวแกแก่แกเลย
ใช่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 
แล้วแกก็โหลดอายุลงมาเหลือเท่ากับพวกเราเลย จริงๆไหมคะคุณครู คุณครูจริงๆไหมคะ
จริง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 ครับจริงครับครับ โอ้สุดยอดเลยครับคิวครับ
จะกลับให้ก่อนที่เพื่อนจะรับประทานนะคะเพื่อนต้องรอเพื่อนนิดนึงนะคะช่วยบริการตัวเองด้วยเมนูเย็นนี้นะคะผัดกะเพราซี่โครงหมูอบยาจีน นะคะแล้วก็มี เมี่ยงปลา เมี่ยงปลาลูกเต๋า ปลาลูกเต๋านะคะมี ยำมียำห้ากรอบ ห้ากรอบเลยนะ
ทุกคนปีนี้เป็นปีแรกที่มา เจอหน้าเพื่อน
เพื่อนหน่อย เพื่อนมาปีแรก
แรกคุณประโคนแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยิ่งประโคน ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านกรวดค่ะ
ใครไปเจอเพื่อนนะคะทักทายได้นะคะเพื่อนเราอยู่โรงพยาบาลบ้านกรวดนะคะยินดีช่วยเหลือเสมอมีลูกกี่คนคะ
สองค่ะ มีลูกสองหลานสี่
ลูกสองหลานสี่คือเก่งแท้ คือเก่งแท้ ตบมือหน่อยค่ะ
ชื่อเดิมสกุลเดิม มีลูกสาวหนึ่งคนนะคะอายุ 22ย่าง23เป็นแพทย์ปี 4ได้เป็นปีที่แล้ว ลูกหนึ่งนะสามีไม่นะเรื่องมากไปหน่อยแล้วมีผัวตอนแก่เรื่องมากไปหน่อยแล้วมีผัวตอนแก่เรื่องมากไปหน่อยแล้วมีผัวตอนแก่ แต่ตอนนี้นะเรารู้รสชาติของชีวิตเราจะมีผัวเรื่อยๆแบบไม่นับ ใครทำได้เหมือนเราแจ๋ว
ไทยกับต่างชาติรสชาติเหมือน ชาติรสชาติเหมือน ชาติรสชาติเหมือน
อยากจะบอกว่า ผัดไทยมันก็อีกรสชาติหนึ่งเนาะ ใช่ไหม ใช่สลัดก็อีกรสชาติหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันก็แซ่บเด้อ มันก็แซ่บเด้อทั้งสิ้นนี้มันก็แซ่บเด้อมันก็แซ่บเด้อ
พอสอนแล้วถามว่า ถามอะไรเนี่ยก็คือตอบไม่ได้
จึงสอบตกไง
ถามว่าอยู่ที่ไหน
เดียว จบแล้ว
ทำงานยัง
ทำงานแล้ว
เมีย
โอเค
เมีย
กูใส่ตอบว่าเมียกี่คนก็ไปหนีเลยเนี่ย
ไม่ ก็เขาถามแค่ไหนก็ตอบแค่นั้น ต่อไปนะคะ
แรง แรงแรงแรง เอาบอกได้ ชื่อจันที่มาแรงประโคนค่ะ เป็นเจ้าของร้านกาหลงชุดเจ้าอยู่บขส
มีผัวกี่คนแล้ว
หาใหม่
ไอ้ข้าวแต่อัน
ก็อันกลับตู้ถามได้ไงว่ามีผัวกี่คนกำลังจะมาหา เพื่อนๆคนไหนที่จะทำอะไร ถ้าลูกเพื่อนแต่งงาน 50%
แต่
ฟังฟังฟัง ถ้าฉันแต่ง เพื่อนแต่งงาน
ฟรี
จำไว้เลยเข้าคิวหนึ่ง
เฮ้ยเราส่งไม้ก็จะใช้แล้วอ่ะ เราน่าจะส่งอันเนี้ย แม่มัน100%
มันเป็นตำรวจเนี่ย พ่อตามันตามมาได้ไหมกูถาม
ไม่คิดจะเปลี่ยนนามสกุลบ้าง
อ้าวก็มาไม่ได้นะพ่อตาตายมันมาได้ไหม
ไม่ได้เมาแล้วกินเขากินอะไร เขากินเหล้า
พูดไม่เป็น พูดไม่เป็น
มาใจจะบาด เล่นโลกพ่อตาตาย
ไม่มีความจริง วันนี้ไม่มีใครพูดความจริงสักคน ฉันพูดจริงนะ ฉันไม่ได้พูดความจริงเดี๋ยวฟังเหมือนฉันอยากนั่งกับผู้ชายทุกคน
ให้กับเพจนี้
เขาพูดจริงนะ
ลอยเทียเตอร์
ขอกราบคารวะ ลอยเธียเตอร์มาแล้วครับ ขอสมัครสมาชิกเพิ่มนะครับลอยเธียเตอร์ฉายทุกวันครับ วันละหลายเรื่องนะครับ วันนี้ของงดเว้นเพราะว่าคนฉายไปต่างประเทศ ผมชื่อลอยนามสกุลทรงประโคนครับ ลูกตะหัวยายเทียน นะ
ไม่ลืมหรอกชื่อพ่อนะ
อ้าว
ลืมก็ลืมแต่ชื่อมึง
เออ อ้าวเราก็เล่าให้ฟัง ถ้าเพื่อนอยากจะฟังก็จะเล่าให้ฟัง ผมชื่อลอยนามสกุลทรงประโคนเป็นเพื่อน
โอเคขยับมานิดนึง
เอาคุณประเสริฐคุณประเสริฐช่วยเพื่อนนิดนึง
อันนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนขา ใครที่รับประทานอาหารอยู่ขอเวลาตอนนี้ให้เคี้ยวอย่างเดียวนะคะอย่าเพิ่งตัก ตอนนี้ให้เคี้ยวอย่างเดียวอย่าเพิ่งตัก
แล้วก็ห้ามคุยด้วย
เพราะว่าแล้วห้ามคุยด้วยเพราะว่า เฮ้ยถ้าใครคุย500 ใครคุย500
เอาเลยเอาเลยเอาเลยที่รักดูด้วย
เรามองหน้าไว้นะคะ
อืม
เพราะว่าให้มองหน้านี่แหละสมาชิกที่มาเพิ่มในปีนี้นะคะ
ครับ
อ้าว ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปด้วยนะ
มัคคทายก มัคคทายกตัวเองมาแล้วตัวเองถอยนิดนึงก่อน มัคคทายก เอ๊ะทำอะไรเพื่อน
ชาญชัยชนะศรี เรียนตั้งแต่บ้านบวชตั้งแต่อยู่ป.5 ครับ
ไอ้เปานี่แหละโดน 500 ก่อน
ถึงมศ.2 ครับย้ายไปที่สตึกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำงานอยู่ที่วันดอนเสนอนะครับ ก็คำคมนะครับขุนเขา เสาไฟฟ้าหมาจรจัดนะครับใครจะคิดเอาไงตีความหมายยังไงก็ลองไปนอนพิจารณาดูนะครับขอบคุณครับ
ให้น้ำเปล่าหน่อย
ให้คุณนายรองผู้ว่าอุดรมีชัยเอาคุณนายรองผู้ว่าอุดรมีชัย ถ้าอย่างนั้นให้ตะโกนเอาให้ตะโกนเอาคุณนายรองผู้ว่าอุดรมีชัย เธอแหละ คุณนายรองผู้ว่าอุดรมีชัย ลำโพงจะแตกเพราะว่าเสียงดังเกิน
ไม่มันคือใหญ่แท้บนวะ ปัจจุบัน นะโอ้โสดอ่ะโสด เวลาฟันซ่อมเนี่ยฟันฟักเยี่ยมใจบนน้องตุ่มเนาะน้องเป็นครูประโยง นะครับ ท่านต้องเสียแหละแต่ก็ไม่เป็นไรคุณครูเราก็ค่อยทยอยไปเนาะ ต่อไปก็เดี๋ยว ก็โดนดอก เอาเท่านี้ละเปาเอาเท่านี้ละเท่านี้ละ เอายืนซื้อห้ามเมา
ถ้าบ่แพงคิวได้
อย่า
ไปก่อนก็ได้
บ่ให้แทรกเอาให้แทรกเอา เอาต่อไปครับต่อไป
คำคมเหรอ
คำคมคำคมคมคำคม ไม่คมโอ้เขามีแต่คำไม่คม เดี๋ยวจะจัดคำคมให้คำคมอยู่บุญไอ้ละคม
คม คม
รัตดาภูมิประโคนค่ะ เป็นแม่ค้าค่ะอยู่ตลาดประโคนชัยค่ะ มีลูกชายสองคนยังโสดค่ะ ลูกชายยังโสดนะคะ
ยินดีครับยินดี
ยังรับสมัครลูกสะใภ้อยู่ค่ะ
นะครับนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณลัดดาภูมิประโคนนะครับแม่ค้าจากประโคนชัย นะครับ ต่อไปครับถัดไปครับพี่น้องของเพื่อนเราที่มาร่วมงานปีนี้ครับ
นะคะเพื่อนคนนี้น่ะบางทีเราเห็นหน้าบางคนนะบางคนไม่รู้เลยว่าเป็นเพื่อนตัวเองใช่ไหมนิดไอ้นิด
บ่ได้ยิน
นิด ไม่รู้เลย ว่าเป็นเพื่อนตัวเองนี่แหละเพื่อนตัวเองจำไว้เลยแนะนำตัวเองได้ค่ะชื่ออะไรคะ
เขามีอะไรกัน เขามีอะไรกันแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ชื่อสมวน ชัยดำค่ะเป็นแม่ค้าขายขนมที่ตลาด
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ โอ้
อันนี้ของจริง
มันคือตุ่ม
ใครเดี๋ยวใครว่าโพด หมอเรียกบอกโพด
ว่าบอกคือ หัวลงหัวหล่นมาล่ะ
ใครต้องการปลาทูอร่อยอร่อยมัน
ใช่
นะคะเพื่อนของเรา
ตลาดนิคมตลาดนิคม
ตลาดนิคมตอนนี้เราจำหน้าจำตากันได้เลยเนาะแล้วก็
ครับ
โทษไทยแต่ว่าชื่อเดิมเป็น ราตรีปานโกยนะคะ ชื่ออธิบดี อยู่ ค่ะ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทำงานอยู่ที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิต สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเป็นผู้จัดการเขตนะคะ ค่ะ ถ้าใครยังไม่มีประกันขอเชิญนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ บึงพลานไทยนะคะยินดีต้อนรับเสมอค่ะทุกท่านทุกท่านเพื่อนทุกคนว่าดิฉันพูดไม่เก่งนะคะแต่เดี๋ยวนี้ดิฉันต้องคุยเก่งต้องเร็วต้อง active ตัวเองนะคะ ค่ะคำคมนะคะ ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นตั้งรกรากอยู่ที่นั่นมาร่วม30 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ดีใจด้วยนะคะที่ได้มาพบเพื่อนๆนะคะ
เราชื่อแจ้งคุยประโคนแต่ก่อนนะคะ แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นยิ่งประโคน
อืม อืม
มีลูก2 คนมีหลาน4 คน ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านกรวดเราดีใจมากเลยเราไม่เคยพบเจอเพื่อนๆอย่างนี้มาก่อนเลย ขอบคุณมากค่ะ
โอ้เห็นมากับพ่อเนี่ยเราก็มองหาพ่อเขาก็ไม่เห็นเนี่ย มากับแม่หรือเปล่าว่าลูกไข่วะ
ทำความรู้จักเขาสักหน่อยเนาะ
โอ้โห ใช่ ก็รู้ว่าลูกไข่มันมาไงมองหาพ่อมันก็ไข่วะ
ตอนนี้ไม่เอาสไปไม่เอาอะไรเหรอ
ก็ทำงานที่ไหนมีลูก มีเบียร์
ก็ทำ ธุรกิจส่วนตัวกับเพื่อนๆเกี่ยวกับ Import Export ค่ะ
โอ้ เนี่ย
เป็นตัวแทน
เอาอีเขาพูดได้ปิ้งกระปอม ปิ้งกระปอมปิ้งเนี่ยนี่ไม่ซิปปิ้งมาเนี่ยโอ้โห เออซิปปิ้งอีก
เพลงเต้
ดีใจมาก คนที่โทรไปหาคนแรกก็คือท่านประธาน ดีใจกรี๊ดทางโทรศัพท์ แล้วก็พี่นัทอีกคนหนึ่งค่ะ ก็ได้ มาเจอเพื่อนๆวันนี้ดีใจมากๆค่ะ เจอทุกคนเมื่อเช้า ดีใจแบบกอดกันแล้วขนลุกอ่ะ
โอ้โห
ท่านประธานกินอะไรไง ดีอกดีใจค่ะ ดีใจที่ได้พบเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ ถามมากๆตอนนี้ โสดค่ะ
โอ้
ไม่เคยแต่งงานค่ะ จะแข่งกับนิจวันค่ะ
เฮ้ย โอ้ยินดียินดีครับยินดีครับ
นิจวัน นิจวันยกมือหน่อย
นิจวันยังสู้สู้
โชว์มือหน่อย นิจวันมีคู่แข่งแล้ว
อืม